ผลการดำเนินงานของวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะทำงานโครงการวิจัยสำรวจและวิเคราะห์จัดกลุ่มช่างศิลป์ท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาร่างหลักสูตรช่างทอผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดงเก็บขิดตีนดาว ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ นางสุรีพรศรีหาวงศ์นักวิชาการเกษตรศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ นางสุรัตน์งามล้วน นางคำพันธ์ศรีคุณ และนายอดุลดาวไทยสงฆ์ในฐานะตัวแทนช่างศิลป์ด้านการมัดหมี่และการทอผ้า และนางแก้วใจเกิดนอก ช่างศิลป์ด้านการทอผ้าไหมเก็บขิดตีนดาว โดยมีรองศาสตราจารย์สมบัติประจนสารเป็นที่ปรึกษาโครงการวิจัย การหารือครั้งนี้ได้หยิบยกองค์ความรู้เรื่องการทอผ้าซิ่นเก็บขิดตีนดาว การย้อมสีธรรมชาติ และการขอมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมาอภิปรายร่วมกัน เพื่อพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนสำหรับต่อยอดความรู้ให้กับผู้ประกอบอาชีพทอผ้าและช่างมัดหมี่ในชุมชน หลังจากพัฒนาปรับปรุงร่างหลักสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการจัดอบรมหลักสูตรให้กับช่างทอผ้าไหมและช่างมัดหมี่ที่มีความสนใจ กิจกรรมจัดขึ้นณองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพ หัวข้อในการอบรมประกอบไปด้วย การทำมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยได้รองศาสตราจารย์สมบัติประจนสารเป็นวิทยากรให้ความรู้ พร้อมกันนี้ยังได้อำนวยความสะดวกให้คณะเจ้าหน้าที่จากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งลงพื้นที่มาเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหนองว่าสำหรับใช้ในการทำหนังสือรับรอง ใช้เป็นเอกสารยืนยันและรับรองการผลิตรังไหม เส้นไหมสาวมือและเส้นไหมหัตถอุตสาหกรรม ตามมาตรฐานกรมหม่อนไหมว่าด้วยการใช้เครื่องหมายตรานกยูงพระราชทาน นอกจากนี้ยังได้จัดอบรมในหัวข้อการย้อมสีผ้าไหมจากสีธรรมชาติ โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์สุรโชติตามเจริญ ครูศิลป์แผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้เรื่องการใช้พืชและวัตถุดิบในท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นสีย้อมผ้าปลอดสารเคมี ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในท้องถิ่น การทำงานภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์สู่ความยั่งยืน ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกับชุมชนบ้านสวายสออำเภอเมือง เพื่อต่อยอดความต้องการในการพัฒนาข้าวอินทรีย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของชุมชน จากการหารือผู้รับผิดชอบโครงการ วิทยากรและชุมชนได้คิดค้นสูตรและทดลองใช้แป้งจากข้าวอินทรีย์ มาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำขนมไทย แปด อย่างได้แก่ ปั้นขลิบ ขนมดอกบัว ครองแครง ลอดช่องสิงคโปร์ เปียกปูนกะทิสด ทองม้วนสด ทองม้วนกรอบ และขนมชั้น โดยหลังจากนี้จะพัฒนาสูตรเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้มีความเหมาะสมกับผู้รักสุขภาพ โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ได้เดินหน้าส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพให้ผู้สูงวัยอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้ร่วมงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลพไทริน อำเภอลำปลายมาศ ดำเนินการจัดอบรมความรู้เรื่องการแปรรูปปลานิลสมุนไพรให้กับผู้สูงอายุ เพื่อนำไปต่อยอดสร้างรายได้ในชุมชน โครงการด้านการพัฒนาแปลงเกษตรอินทรีย์ ได้ลงพื้นที่ดูงานการบริหารจัดการแปลงเกษตร ณ กลุ่มปลูกผักปลอดสารพลังงานแสงอาทิตย์ บ้านห้วยสะเหลา ตำบลหนองบอน อำเภอประโคนชัย เพื่อหารือถึงแนวทางการทำงานร่วมกัน และได้รับการต้อนรับจากชุมชนเป็นอย่างดี วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ยังได้เดินหน้าให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกและแปรรูปสมุนไพรกะเม็งอย่างต่อเนื่อง เดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมขึ้นที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนกลุ่มอีโต้น้อย หรือบ้านพ่อผายสร้อยสะกลาง ในชุมชนบ้านสะคูน ตำบลโคกล่าม อำเภอลำปลายมาศ พร้อมกันนี้ยังได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้ชุมชนนำไปทดลองปลูกอีกด้วย โครงการจัดการความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อยกระดับสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ปีนี้วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับศิลปะการทำพานบายศรีของคนไทยเชื้อสายเขมร โดยคณะทำงานได้ลงพื้นที่ทั้งในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญในชุมชน พร้อมรับฟังคำชี้แนะ เตรียมนำมาเรียบเรียงและถอดบทเรียนต่อไป ตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมา งานหลักสูตรระยะสั้นยังได้จัดอบรมความรู้ส่งเสริมอาชีพในชุมชน จำนวน ห้า รายวิชาได้แก่ การผลิตอิฐบล็อกปูพื้นเพื่อการค้า จัดกิจกรรมณหน่วยจัดการศึกษาสถาบันแม่ชีไทยสาขาที่ สิบหก การแปรรูปอาหารจัดกิจกรรมณบ้านไผ่สมบูรณ์ ตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์ เทคนิคการพูดในที่ชุมชน จัดกิจกรรมณบ้านสวายสอ ตำบลสแกโพรง อำเภอเมือง การจัดการน้ำด้วยรูปแบบธนาคารน้ำใต้ดิน จัดกิจกรรมณเทศบาลตำบลลำปลายมาศ และการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ จัดกิจกรรมณบ้านทุ่งมน ตำบลเมืองยาง อำเภอชำนิ สำหรับกิจกรรมพัฒนาผู้สอนและบุคลากรวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ งานเครือข่ายระบบคอมพิวเตอร์และงานประชาสัมพันธ์ ได้ร่วมกับโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง จัดกิจกรรมอบรมการออกแบบสื่อด้วยเว็บไซต์ Canva และจัดโครงการพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเรียนออนไลน์ โดยอบรมความรู้เรื่องการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ การลง Windows และการลงโปรแกรม จัดกิจกรรมเสร็จสิ้นไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา